กระโน้นเป็นจังหวัดอุดรมีชัยนะครับ ไม่ใช่อุดรธานีนะครับ อุดรมีชัย
ทำไมไม่มีใครล้อมเหมือน
อ๋ออันนี้ก็เป็นทหารกัมพูชาบ้านเขา เขาก็มาดูว่ามีใครเข้ามาบ้าง อ๋อ อันนี้ถ้าใครจะมาดูกัมพูชาเขมรก็คือเนี่ยครับ เดินกันลืมๆขึ้นมาเข้ามาเที่ยว อ๋อเขามาเที่ยวเขาก็มาได้แค่ปราสาทแค่นี้แล้วเขาก็เดินกลับ อ๋อ
ភ្នំរៀងមិនត្រូវ
ភ្នំរៀងណា
របៀងសម្រាប់ណោះ
អូ មែនហើយចឹងនេះ
អូនោះយក
លើកមួយ
អូនខាត់យកទៅមានប្តីនេះ
រកប្តីតើតែពេលទៅហ៊ានណាទៅទេ
អូប្រាថា
ទៅហ៊ានណាទៅទេ ទូថាបាក់ទៅ
เขาเจ้ามาคือร้องเพลงเป็นตะมวนกันแถมมาเที่ยวฟังอันนี้ก็ได้ ขำมาซ้ำนี่กับมวนเนาะตรงนี้
អាសើចា អាសើចា
យកទីកដកដង្ហើមឲ្យជ្រួត
អត់ឃើញទេក៏ហងមកបងហងហងបងក្រោយតដងអីតដង
เห็นจริงๆแล้วทำไม ได้เป็น
ถึงว่าหนุนบอกว่าจะได้เป็นอนุรักษ์
ไอ้เราก็ว่าโอ้ คนนี้มันเป็นอะไร มันนี่แหละนี่แหละชุดทหารกัมพูชา ชุดทหารคนไทย
อ๋อชุดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อลายกับไม่ลายอ๋อ
ฝั่งที่บ้านหนูมันจะไปทางช่องโจมทางนู้นมันจะเป็นแบบ
เอาน้อยเอาเปล่า น้อยน้อยอย่าเพิ่งคุยน้อย
อืม
ทางหนึ่ง
น้อยจะเอา
เอาหนูเอาแล้วหนูจะส่งไปให้คุณหนุนด้วย
จ้ะมีลายเขาอยู่ น้อย
มาเอาฝั่งนี้หน่อยนี่ผู้บ่าวมาเร็วประกบ
หนึ่ง สอง สามอ่ะเอาน้อยหัน
จะมา สเบิร์มเตอร์
โอเคอ่ะ
เอาคนละคนก็ได้เอา
เดี๋ยวส่งไปในไลน์
กล้องสาวหมุนก็สวย
นี่นะครับเป็นซากหินเป็นแผ่นๆเป็นก้อนมาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย คนไทยไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวนะครับส่วนมากจะมีแต่กัมพูชาข้ามฝั่งมา
ก็จะมีข้างหน้า ข้างหน้านี้ก็จะเป็นบันไดทางที่เรา
จะเดินลงไปแล้ว
ลงไปได้ครับแต่เราเข้าไปไม่ได้คือลงไปอยู่ข้างล่าง ตอนแรกจุดประสงค์ว่าจะเดินลงไปแล้วเข้าไป เข้าไปไม่ได้ครับ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ ครับ เที่ยวถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตามสบายเลยครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
สุรินทร์
เราอยู่สุรินทร์ใช่ไหม มาครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
ค่อนกันเลย
แจ้งเขาบอกให้
ไปไหมลงไปดูข้างล่างไหมมีใครจะไปดูข้างล่าง
ไม่กล้าไป
<laughs>
แกไม่ให้ไป เขาบอกว่าให้นั่งตรงนั้นแล้วถ่ายมาจะเห็นหมดเลย
อ๋อจะสวยใช่ไหม
ใช่ จับได้ไหมจับได้ไหม
อันนี้เป็นสาวๆกัมพูชานะครับ ถ่ายรูปอยู่
เอาเทียนไปมาจบเป็นเชิงผูกเป็นไหมมาใกล้
ไปแม่ตัวมัน
เงียบไปนะเขา
ไหนเนี่ย
ห้องจุ่มวิ่งเรา
ไหนไหนเนี่ย
ตรงนี้คือท่อน้ำไหลออกจาก ฐานประธานนะครับตรงที่เป็น ศิวลึงตรงกลาง เพราะว่า สมัยก่อนเขานับถือศิวลึงก็เหมือนกับว่าเวลามีงาน ทางศาสนาเขาก็จะมาเทน้ำตรง ฐานศิวลึงแล้วก็ให้มันไหลลงมาทางนี้นะครับนี่ครับ อันนี้เป็น ทางระบายน้ำศิวลึงนะครับ ทางระบายน้ำศิวลึง ก็จะไหลมาออกนอก ฐานปราสาทตาเมือนธม นะครับ เนี่ยครับตรงนี้คือฐานศิวลึงนะครับ ฐานศิวลึง เวลาเข้ามารดน้ำแล้วก็น้ำมันก็จะไหลออกด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่องดูข้างล่างหน่อยครับ ส่องดูข้างล่างตรงที่เป็นด่านชายแดนเดี๋ยวนะ ลงไหม เพราะว่าเขาไม่ให้ข้ามไป ฝั่งโน้นก็จะเป็นค่ายทหารของกัมพูชานะครับ โอ้ย อันครับฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่ง
ลุงครับ
ครับ
ห้ามถ่ายไปทางนู้นครับ
เอาไม่ให้ถ่ายใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ นึกว่าถ่ายได้
ตาเลยนะ ตาก็มอยเมาเลย ไปไม่ไปสลับ
อ๋อลงไปคำให้ถ่าย อันนี้จาก ฐานด้านบนปราสาทนะครับ อันนี้เป็นด้านข้าง เป็นนักท่องเที่ยวกัมพูชานะครับ เขามาเที่ยวแค่นี้ก็กลับ ก็ข้ามไปฝั่งที่เป็นที่จอดรถก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาอนุโลมมาให้มาได้แค่นี้
เราพอกินอะไร